ท่านประธานที่เคารพ กระผมไชยา พรหมา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดหนองบัวลำภูพรรคเพื่อไทย ผมขออภิปรายสนับสนุนร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้ ท่านประธานที่เคารพครับบนสถานการณ์ของโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและก็ส่งผลกระทบ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นี้ ประเทศไทยเราต้องเผชิญกับสภาวะความไม่แน่นอน จากอิทธิพลที่เรียกว่าการจัดระเบียบโลกใหม่ หรือ New World Order ของประเทศมหาอำนาจ ซึ่งขณะนี้ได้เกิดขึ้นแล้วครับท่านประธานเกิดขึ้นอย่างไรครับผมจะอธิบายให้ฟัง ประเทศมหาอำนาจนั้นใช้อิทธิพลของตนในการกำหนดทิศทางกำหนดกติกาและข้อตกลงระหว่างประเทศที่เอื้อประโยชน์ให้กับตนเอง สองประเทศมหาอำนาจนั้นใช้อำนาจทางเศรษฐกิจ กดดันโน้มน้าวให้ประเทศอื่นนั้นต้องให้ปฏิบัติตามตามข้อความต้องการของตนเอง สามคือประเทศมหาอำนาจนั้นสร้างพันธมิตรและเครือข่ายให้กับประเทศอื่นๆนั้นเพื่อกำหนดทิศทางของโลกให้เป็นประโยชน์ของตนเอง สี่ประเทศมหาอำนาจนั้นใช้อำนาจทางการทหารเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตน หรือกดดันประเทศอื่นๆให้ปฏิบัติตามความต้องการของตนเอง เหมือนอย่างที่เรากำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ครับ ความตึงเครียดทางด้านเศรษฐกิจและการค้าระหว่างประเทศ ซึ่งประเทศไทยเรานั้นเป็นประเทศที่พึ่งพาการส่งออกที่มีสัดส่วนถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี บนสถานการณ์ในปัจจุบันและผลกระทบต่อนโยบายภาษีของสหรัฐ เราต้องเผชิญกับกำแพงภาษีครั้งใหญ่กับประเทศคู่ค้าอย่างสหรัฐอเมริกา ขณะเดียวกันเราต้องเผชิญกับภัยธรรมชาติ เราต้องเผชิญกับภัยคุกคามในโลกของไซเบอร์ ผลกระทบ กรณีภาษีสหรัฐหรือที่เรียกว่าทรัมป์ tariff นั้นเนี่ย ส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจของไทยอย่างเห็นชัดเจน กระทบภาคการส่งออกภาคอุตสาหกรรมภาคการผลิตและภาคการเกษตร ปรากฏการณ์ดังกล่าวนี้เป็นความเสี่ยงที่ไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้ และเป็นภาวะที่ทุกคนต้องเผชิญครับ รัฐบาลภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทย เราได้เตรียมความพร้อมสำหรับประเทศนี้ เพราะมีปัจจัยภายนอกที่เราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ เราจะรับมือกับสถานการณ์ที่เราไม่ได้ ควบคุมหรือว่าสถานการณ์ที่เราไม่ได้สร้างขึ้นอย่างไรอันนี้คือสิ่งที่จะต้องท้าทาย บนสถานการณ์โครงสร้างสังคมที่มีความเปลี่ยนแปลงไป นำมาซึ่งการปรับตัวปรับเปลี่ยนนโยบายอย่างทันท่วงทีของรัฐบาล ทั้งนี้เพื่อสร้างหลักประกันและรักษาผลประโยชน์ของประเทศ เพื่อความอยู่รอดของพี่น้องประชาชนในสภาวะของความไม่แน่นอนผ่านพระราชบัญญัติงบประมาณฉบับนี้ ท่านประธานครับมาดูภาพรวมของงบประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ครับ ครม.ได้อนุมัติงบประมาณในกรอบวงเงิน สามจุดเจ็ดแปด ล้านล้านบาท และในการนี้ท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตร ได้มีข้อสั่งการที่เป็นสาระสำคัญอยู่ สาม ประการด้วยกัน หนึ่งคือให้หน่วยรับงบประมาณนั้นใช้งบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด สอง ให้หน่วยรับงบประมาณสามารถนำเงินนอกงบประมาณมาใช้ และพิจารณาแหล่งเงินกู้อื่นๆได้ สาม เร่งรัดการเบิกจ่ายงบลงทุนเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจ หรือการลงทุนภาครัฐที่ส่งผลต่อการเติบโต จี ดี พี ของประเทศ โดยคาดการณ์ว่างบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นั้นมีเป้าหมายสำคัญคือ การเติบโตอย่างมีประสิทธิภาพ หรือที่เรียกว่า efficiency growth ซึ่งแนวทางดังกล่าวนี้เป็นการเตรียมความพร้อมของประเทศ ในการรับมือกับความท้าทายที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะในเมื่อหน่วยรับงบประมาณได้รับการจัดสรรงบประมาณแล้ว จะต้องดำเนินการในการใช้จ่ายงบประมาณให้เกิดประโยชน์สูงสุด อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถผลักดันการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจของประเทศได้ในอนาคต เรามาดูภาพรวมของงบประมาณครับท่านประธานครับ งบประมาณรายจ่ายตั้งไว้ที่ สามจุดเจ็ดแปด ล้านล้าน คิดเป็น สิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี ประมาณการรายรับอยู่ที่ สองจุดเก้า ล้านล้าน คิดเป็น สิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี มีการกู้เงินเพื่อชดเชยการขาดดุลงบประมาณ แปดแสนหกหมื่น ล้าน คิดเป็น สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี สรุปงบประมาณแบ่งออกมีรายละเอียดดังนี้ครับ เป็นงบกลาง หกแสนสามหมื่น ล้านบาท งบประมาณรายจ่ายของหน่วยรับงบประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านล้าน งบประมาณรายจ่ายบูรณาการ เก้าหมื่น ล้าน งบรายจ่ายบุคลากร แปดแสนสองหมื่น ล้าน งบประมาณรายจ่ายสำหรับเงินทุนหมุนเวียนอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น ล้าน และงบประมาณรายจ่ายเพื่อชำระหนี้ภาครัฐอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่น ล้าน งบประมาณรายจ่ายเพื่อชดเชยเงินคงคลัง หนึ่งแสนสองหมื่น ล้าน สภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ มีการคาดการณ์ว่า จี ดี พี ของประเทศนั้นจะเติบโตอยู่ในระดับที่ สองจุดสาม ถึง สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ มีการคาดการณ์ว่าตัวเลขของ จี ดี พี นั้นจะอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านล้านบาท ด้วยงบประมาณรายจ่ายประจำปีน้อยกว่ารายรับ ดังนั้นรัฐบาลจึงมีความจำเป็น เนื่องจากรายรับมีงบมีความจำเป็นน้อยกว่ารายจ่ายนั้นเนี่ย รัฐบาลจึงมีความจำเป็นต้องตู้กู้เงินเพื่อชดเชยการขาดดุลงบประมาณ แปดแสนหกหมื่น ล้าน รัฐบาลเลือกใช้งบประมาณรายจ่ายนั้นเป็นเครื่องมือสำคัญ ในการรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของประเทศในช่วงเวลาที่โลกต้องเผชิญกับความผันผวนที่เกิดจากเศรษฐกิจระหว่างประเทศ และเกิดจากผลกระทบที่ตกค้างจากวิกฤตต่างๆของประเทศในหลายช่วงปีที่ผ่านมา โดยในปีนี้รัฐบาลเราเดินหน้าลดภาระหนี้ในระยะยาวอย่างมั่นคง ด้วยการตั้งงบประมาณรายจ่ายเพื่อชดเชยเงินคงคลัง สูงถึง หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน ล้านบาท พร้อมทั้งลดการกู้เงินเพื่อชดเชยการขาดดุลงบประมาณลดลงจากปีที่ผ่านมา ดังนั้นการลดลงการลดลงของเงินกู้เพื่อชดเชยการขาดดุลงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นการสะท้อนถึงความพยายามของรัฐบาลในการควบคุมการใช้จ่ายเงิน และการเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดเก็บรายได้ และลดภาระของการขาดดุลงบประมาณลดการกู้เงินในระยะยาว เพื่อสร้างความมั่นคงทางสถานะทางการคลังของประเทศ และ การเผชิญกับความจำเป็นในการใช้จ่ายเงินเพื่อการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสร้างโอกาสใหม่ๆให้กับประเทศ งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไม่ใช่เพียงเอกสารตัวเลขเท่านั้น แต่เป็นแนวทางของรัฐบาลที่เชื่อว่า ประเทศไทยจะสามารถยืนอยู่บนความมั่นคงท่ามกลางกระแสโลกที่มีความเปลี่ยนแปลง หากเราได้รู้จักการวางน้ำหนักให้ถูกต้อง ระหว่างการใช้จ่ายงบประมาณการกู้เงินการสร้างความมั่นคงทางการคลังจะเป็นแนวทางในการสร้างความน่าเชื่อถือของประเทศในสายตาของชาวโลก ทั้งหมดนี้คือการบริหารงบประมาณอย่างมีวินัย และยังสามารถลงทุนเพื่ออนาคตของประเทศโดยไม่ต้องแลกมากับความเสี่ยง ทางด้านการคลังจนเกินความจำเป็น หนึ่งในแนวทางของของรัฐบาลในการจัดทำงบประมาณก็คือ การเปลี่ยนโครงสร้างการจัดทำงบประมาณจากการจัดงบประมาณแบบรวมศูนย์ไปสู่การกระจายอำนาจ การใช้จ่ายอย่างมีเป้าหมายและมีประสิทธิภาพสูงสุด การที่รัฐบาลปรับลดวงเงินงบกลางถึง สองแสนล้านนั้น ไม่ใช่ลดความสำคัญของโครงการครับ แต่เป็นกลยุทธ์ในการบริหารยุคใหม่ ที่เรียกว่ายืดหยุ่นเพื่อกระจาย โดยให้แต่ละหน่วยรับงบประมาณนั้นสามารถที่จะรับมือกับภารกิจอันเร่งด่วนของตนเองได้อย่างรวดเร็วตรงจุดสอดคล้องกับแนวทางการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและจังหวัด งบประมาณไม่ได้รวมศูนย์อยู่ที่ผู้มีอำนาจเพียงไม่กี่คน แต่งบประมาณได้กระจายไปยังหน่วยรับงบประมาณเป็นการตอบโจทย์เชิงภารกิจและรับผิดชอบต่อประชาชนอย่างแท้จริง นี่คือการจัดงบประมาณเพื่ออนาคต ที่พร้อมรับมือกับวิกฤตต่างๆและเปิดทางให้เกิดการบูรณาการร่วมกันของหน่วยงานอย่างแท้จริง การจัดทำงบประมาณในครั้งนี้จำเป็นต้องมีงบประมาณและการบริหารที่ไม่เพียงแค่เอาตัวรอดครับท่านประธาน แต่เป็นการเติบโตท่ามกลางความท้าทาย งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จึงถูกออกแบบเพื่อให้บรรลุเป้าหมายคือการเติบโตอย่างมีประสิทธิภาพในภาวะที่ไม่แน่นอน เรามาดูรายละเอียดของงบประมาณครับ แนวทางการจัดสรรงบประมาณนั้นรัฐบาลให้ความสำคัญอยู่บนพื้นฐาน ความยืดหยุ่นแบบกระจาย หรือการเปลี่ยนแปลงจากรัฐส่วนกลางสู่รัฐใกล้ตัว เพื่อให้หน่วยรับงบประมาณหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นสามารถตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ งบประมาณที่มีความยืดหยุ่นแบบกระจาย เป็นเครื่องมือที่รัฐบาลใช้ในการรับมือกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นยกตัวอย่างเช่น กรณีเกิดภัยพิบัติธรรมชาติ จำเป็นที่จะต้องได้รับการแก้ไขแบบปัจจุบันเร่งด่วนอย่างรวดเร็วและทันท่วงที จากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและจังหวัดในการแก้ไขปัญหาและจัดการปัญหาเฉพาะหน้า หรือการแก้ไขปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ก็เช่นกัน จำเป็นที่จะต้องแก้ไขแบบบูรณาการจากทุกภาคส่วนทั้งมาตรการทางกฎหมายความการจูงใจทางด้านเศรษฐกิจ สองกรณีนี้ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ถ้างบประมาณนั้นมันกระจุกตัวอยู่ที่ส่วนกลาง ดังนั้น จะเกิดความยุ่งยากความสลับซับซ้อนผ่านการตัดสินใจจากส่วนกลาง การลดขั้นตอนและความซับซ้อนของการบริหารราชการนั้นรัฐบาลที่นำโดยพรรคเพื่อไทย จึงได้ออกแบบรูปแบบของงบประมาณในปัจจุบันให้เป็นงบประมาณที่มีความยืดหยุ่นแต่มีการกระจายตัวสูง การจัดงบประมาณปีนี้เป็นการจัดงบประมาณบนพื้นฐานที่บอกว่า ประเทศที่มีความเจริญในยุคปัจจุบัน ไม่ใช่ประเทศที่ใช้เงินมากที่สุดแต่คือประเทศที่ออกแบบการใช้เงินอย่างชาญฉลาดที่สุด งบกลางลดลง สองแสน กว่าล้านไม่ได้หายไปไหนครับท่านประธาน แต่ถูกกระจายไปยังหน่วยรับงบประมาณต่างๆมากขึ้น เพื่อให้ช่วย ให้แต่ละหน่วยรับงบประมาณนั้นสามารถบรรลุวัตถุประสงค์เป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ เรามาดูรายละเอียดของงบประมาณครับท่านประธานจะเห็นได้ว่า งบจังหวัดและกลุ่มจังหวัดนั้นเพิ่มขึ้น สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพิ่มขึ้น เก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเพิ่มขึ้น หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ กระทรวงอุดมศึกษาวิจัยนวัตกรรมเพิ่มขึ้น หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพิ่มขึ้น สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ กระทรวงมหาดไทยเพิ่มขึ้น สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ งบประมาณที่เพิ่มขึ้นนี้เป็นการเพิ่มบทบาทของรัฐใกล้ตัว หรือรัฐที่ใกล้ชิดกับประชาชนมากยิ่งขึ้น เมื่อเกิดภัยพิบัติไม่ว่าจะน้ำท่วมไฟป่าดินถล่มองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถเข้าไปถึงที่หมายแก้ไขปัญหาโดยไม่ต้องรอคำสั่งจากส่วนกลางได้เป็นต้น งบของกลุ่มจังหวัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เพิ่มขึ้นนั้น นั่นหมายถึงคุณภาพชีวิตของประชาชนนั้นจะดีขึ้น ท่านประธานที่เคารพ ประเทศเรานั้นจำเป็นที่จะต้องมีรากฐานที่มั่นคง เพียงพอที่จะรับแรงกระแทกและพร้อมที่จะใช้โอกาสท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด โครงสร้างพื้นฐานจึงมีความจำเป็น โครงสร้างพื้นฐานนั้นก็คือกลไกสำคัญในการประคับประคองเศรษฐกิจให้ผ่านพ้นวิกฤตหรือเป็นเครือข่ายที่มีความมั่นคง ดังนั้นงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รัฐบาลมีเป้าหมายในการที่จะสร้างต้นทุนพื้นฐานที่มีความแข็งแรงสำหรับขับเคลื่อนเศรษฐกิจในระยะยาว ไม่ว่าความไม่แน่นอนจากภายนอกจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรก็ตามแต่โครงสร้างพื้นฐานที่ดีจะทำหน้าที่ในการรองรับให้ระบบการผลิตเดินหน้าได้ การค้าการลงทุนยังสามารถเชื่อมต่อและประเทศยังมีศักยภาพที่จะฟื้นตัวและเติบโตได้ในอนาคต การออกแบบโครงสร้างงบประมาณจึงไม่เพียงการจัดสรรงบประมาณในช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นแต่เป็นกลยุทธ์ของประเทศ แม้ว่าโลกจะไร้ความไม่ความแน่นอนก็ตามเราสามารถสร้างความมั่นคงเชิงโครงสร้างที่ยึดโยงกับเศรษฐกิจสังคมและโอกาสของคนไทยได้ เรามาดูงบประมาณลงทุนของรัฐบาลครับ รัฐบาลลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคม ถนนระบบรางเรืออากาศยาน วงเงิน หนึ่งแสนเก้าหมื่น ล้าน มาดูโครงสร้างพื้นฐานการบริหารจัดการน้ำครับแก้ไขปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งวงเงิน หนึ่งแสนสามหมื่น ล้าน แก้ไขปัญหาเรื่องน้ำทุกภาคส่วนการจัดหาน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคให้กับประชาชนการเข้าถึงระบบชลประทานการกระจายน้ำการสร้างแหล่งแหล่งเก็บเก็บน้ำเป็นต้น มาดูโครงสร้างพื้นฐานในเรื่องของงานวิจัยและนวัตกรรมครับวงเงิน สองหมื่นสองพัน ล้าน อันนี้เพื่อพัฒนาให้นักวิจัยผู้ประกอบการในภาคเอกชนสามารถที่จะยกระดับสินค้าและเพิ่มประสิทธิภาพในตลาดไทยเช่นกัน งบประมาณที่ลงทุนนี้เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ เป็นการกระตุ้นการเติบโตทางเศรษฐกิจเกิดการสร้างงานเกิดการจ้างงานอีกทั้งเป็นการส่งเสริมภาคธุรกิจ เอส เอ็ม อี ให้เติบโตและเข้มแข็งได้ ดังนั้นโครงสร้างพื้นฐาน ทั้งระยะสั้นและระยะยาว เป็นการลงทุนเพื่ออนาคตภายใต้สถานการณ์โลกที่ไม่แน่นอน ไม่ว่าสถานการณ์โลกจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรก็ตามแต่คนไทยทุกคนยังสามารถที่จะใช้ประโยชน์จากโครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้ได้ เช่นขนส่งที่ปลอดภัยรวดเร็วราคาประหยัด ระบบขนส่งที่เชื่อมโยงการเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันของประเทศไม่ว่าจะขนส่งสินค้าการคมนาคมการท่องเที่ยวเพื่อกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศเป็นต้น ท่านประธานครับ โครงสร้างพื้นฐานดังกล่าวนี้เมื่อสำเร็จลุล่วงทั้งหมดแล้วจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่เชื่อมโยงกันทำให้ชีวิตของประชาชนทุกคนได้รับความสะดวกสบายมากขึ้นลดการย้ายถิ่นฐานของแรงงานเข้าสู่เมืองหลวงสร้างท้องถิ่นให้มีความเข้มแข็งด้วยการกระจายอำนาจและงบประมาณให้กับท้องถิ่นสามารถแก้ไขปัญหาด้วยตนเองตามหลักการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นอย่างยั่งยืนทั้งหมดนี้ท่านประธานครับคือการจัดงบประมาณของรัฐบาลที่เน้นลดความเสี่ยงให้กับคนไทยด้วยการลดลงของเงินกู้เพื่อชดเชยการขาดดุลงบประมาณซึ่งเป็นการสะท้อนถึงความพยายามของรัฐบาลในการควบคุมการใช้จ่ายเงินและเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดเก็บรายได้เพื่อลดการขาดทุนเพื่อลดการขาดดุลงบประมาณและลดการกู้ยืมในระยะยาวเพื่อสร้างความมั่นคงในสถานะทางการคลังของประเทศเพื่อให้เศรษฐกิจไทยได้เติบโตอย่างมั่นคงอีกทั้งจัดงบประมาณที่เน้นการกระจายอำนาจในการรับมือกับภัยพิบัติแบบบูรณาการด้วยการร่วมมือของทุกหน่วยงานสามารถมีงบประมาณมีอำนาจในการบริหารจัดการที่ใกล้ชิดกับประชาชนมากยิ่งขึ้นและทันท่วงทีอีกทั้งการสร้างโอกาสเข้าถึงสิ่งใหม่ๆสำหรับคนไทยเช่นการเปิดเส้นทางใหม่ๆทางการค้าการให้ความสำคัญต่อตลาดในระดับภูมิภาคการเปิดโอกาสและเพิ่มช่องทางใหม่ๆให้กับคนไทยผ่านงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตามตัวอย่างและรายละเอียดที่ผมได้อธิบายมาแล้วทั้งหมดนี้นำไปสู่ข้อสรุปเดียวกันครับท่านประธานก็คือโลกเปลี่ยนสถานการณ์เปลี่ยนโครงสร้างเปลี่ยนแต่คนไทยไม่เปลี่ยนที่สำคัญคือยังมีความเชื่อมั่นในการแก้ไขปัญหาประเทศของรัฐบาลภายใต้การนำของท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรดังนั้นเราพร้อมที่จะปรับตัวปรับนโยบายปรับการออกแบบงบประมาณให้ตอบโจทย์บนพื้นฐานของความเป็นจริงในปัจจุบันมากที่สุดดังนั้นผมจึงขอสนับสนุนงบประมาณและรับหลักการพระราชบัญญัติรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ฉบับนี้ขอบคุณครับท่านประธาน